เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถมือเดียวครับคันนี้รถมือเดียวเดิมๆโรงงาน เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้ ขับขี่ได้ปกติเลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนักสีสันก็ยังเงางาม ใช้สองระบบนะครับติดแก๊สด้วยประหยัดมากๆ ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ หลังคาไม่มีผุ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ภายในก็ยังสวย เบาะไม่ขาด เกียร์ธรรมดาครับครบทุกเกียร์ ห้องโดยสารสมบูรณ์นะข้างหน้าข้างหลังนะครับ พิกัดดูรถอยู่นครปฐมครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ